ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แบบซ่อน เอ้ยแบบซ่อนแอบใน Brookhaven กันอีกแล้วนะครับ EP ที่ 11 เนาะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 11 นะครับอู้ดีใจทีหลัง ไอ้บุรการเองไม่จำเป็นที่ต้องมาลงคลิปกับพวกเราเพราะเองไม่เข้ามาในสายก็เราก็ต้องลงกับต้นข้าวนะครับ ข้าวหาย อะไรวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว โหมีชุดด้วย มามามาต้นข้าว ต้นข้าวเป็น มา โปรยก่อนเลย โปรยก่อนเป็น วิ นี่ ตัวเด็ดตัวเดิมนะครับแฮมสเตอร์กินลูกกอล์ฟเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยถูกแล้วแฮมสเตอร์มันกินลูกกอล์ฟ แล้วนะครับผมจะไปแอบที่แอบที่ผมเตรียมไว้สำหรับผมเอง ปิดไฟแบบ ยึบปุ๊บปุ๊บนี่ ขึ้นตรงนี้เป็นเรื่องง่ายๆ ผมเพิ่งมารู้นะครับว่ามันมีตู้เซฟตรงนี้ ยึบยึบยึบ แนบเนียนเขาเรียกว่าแนบเนียนยึบ เห็นไหม แฮมสเตอร์กินลูกกอล์ฟพร้อมแล้วพิมพ์เลยเพราะมันมีอยู่แค่คนเดียวนะครับเล่นสองคนก็สนุกนะ นี่แน่พร้อมแล้วคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะพวกเราเล่นกันสองคนเนาะ ยืนดูแฮมสเตอร์กินลูกกอล์ฟไปพลางๆ อีกอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะเป็นกำลังใจทำให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ตอนนี้ต้นข้าวเขาได้ไป ต้นข้าวหายตัว เฮ้ย อะไร ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ผมรีบแอบดีกว่า ดูดิต้นข้าวอยู่ไหน อยู่กลางบ้านซะด้วย งั้นก็ต้องเอาของเล่นไปฝากเพื่อนผมเลยนะครับ ระเบิดนี่ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ต้นข้าว เฮ้ยต้นข้าวหาย หายไม่หายไม่รู้ที่รู้ เปิดก่อนเลย ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก ต้นข้าวอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันเพิ่งเข้ามาในบ้าน ฟิลิฟิลิ งงเอางงเอางงแล้ว ต้นข้าวไม่รู้นะว่ามันมีตรงนี้ นี่บ้านเล็กแบบนี้ มันก็ต้องเตรียมกันมาอย่างดีสิ ใครมันจะไปโง่ นี่ เอางงเอางง เอางงเอางงเอางง ผมไม่รู้นะเขาจะเห็นผมไหม แต่รู้ยังไงเขาก็ไม่มีทางเจอผมอะ นี่วางระเบิดเลย เขาเจอผมไม่ได้ ผมเก่งกว่าเขาอย่างลับๆ นี่แน่ อะไรบุรการไม่เอา ไม่สนใจนะครับ อันแน่ เอาปีนผิดด้านอีกโคตรง่าย พิมพ์เลยโคตรง่าย พิมพ์ผิดขออภัยนะครับ โคตรง่าย นี่แน่ มันง่ายอะไรแบบนี้นะ No มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่เห็น นี่ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น ฟิลิฟิลิฟิลิโยลิโล ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น <laughs> หายตัว หายตัว ฟิลิฟิลิฟิลิจะล็อก ฟิลิฟิลิ ง่ายเกิน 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 ไอสหรัฐมันจอยมาอีกคนนึงแล้ว ตายแล้ว โอ้ย ตาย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  พวกเองจะ โอ้โห จะจอยกันมาหมดไม่ได้นะเฮ้ย ก็โทรกลุ่มแล้วมันไม่ยอมลงคลิปอะ เนี่ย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  ดื้อเหรอ ไอ้สหรัฐ เอามานี่ เฮ้ย มานี่ มานี่ มาดิ เข้ามา เข้ามา มา เออ อะไร อะไร ไปแอบ โอ้โห ก็ได้วะ จับตาดูคุณอยู่นะครับ ครับ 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 เอ้า แบนกูเฉย ใช่ อยากแบนมาก เป็นผู้ชายแมนแมนที่อยากได้เธอมาเป็นแฟน ผู้ชายแมนแมนที่อยากได้เธอมาเป็นแฟน อี เดี๋ยวก็พลาดสายตาหรอก ตอนนี้เราเห็นมันอยู่นะครับ อันนี้เจ้าเล่ห์นี่หว่า อันแน่ พยายามปีน พยายามปีน เอาปีน พยายามเข้าไป โห ไอ้กากเอ้ย ไอ้กาก ไอ้กาก โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้ครับ โอ้โห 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 เขาได้ปีนออก อะไรจังหวะนี้ โอ้โห เพิ่งรู้ว่าขึ้นยังไง โอ้โห เพิ่งรู้ว่าขึ้นบันไดยังไงนะ ไป กูไปก่อนละ เออ ไป ไป ไปเลย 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 เอาเร็วเลย ต้นข้าว ต้นข้าว เร็วเร็วเลย กระโดดขึ้น เอ้ย กระโดดขึ้น ลือ ลุกขึ้น เออล่วง ตายแล้ว ไหวบ่เนาะพ่อหนุ่มเล่าบัดนี้ พ่อหนุ่มอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำ ไปไหนอะเพื่อน อุ้ย อุ้ยมานั่งวาดภาพเพื่อ อย่างวันนี้ต้นข้าวเขาได้ออกไปเนี่ยออกจากบ้านนะครับ แน่ เห็นนะเราอ่ะ อันแน่อันแน่ เข้าบ้านแง่ งอ แล้วเข้าไปทำไมวะห้องน้ำแล้วก็ออกเพื่อ จังหวะนี้โอ้โหพยายามคือจะปีนขึ้นให้ได้เลยใช่ไหม กดดันเขานะครับ อ่านไม่ออกเออ เร็ว จังหวะนี้โอ้โหกระโดดดองๆเลย เฮ้ย เฮ้ยต้นข้าวได้แล้วเฮ้ย เยสความสำเร็จของต้นข้าวเรียบร้อยนะครับ เยโด เขาได้สำเร็จลุล่วงแล้ว นี่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นพร้อมยัง พร้อมยัง อย่าเปลี่ยนที่นะเปลี่ยนที่คือแผนแตก เดี๋ยวนิ่ง โอเค ได้เวลาออกล่าจุด อยู่ไหนวะ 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 เฮ้ย หาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลย โอ้หาไม่เจอเลยหาไม่เจอเลย โอ้หายากมากเลย อยู่ไหนวะ โอ้โหต้นข้าวอยู่ไหนวะ ห้าห้าเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่ได้ อ้าว เอา โอ้โหตกโลก นี่เก่งเกินครับ teleport ไปหน้าบ้าน ถ่ายได้ประมาณ12มาปิดคลิปนี่มา เล่นกันก็แบบนานแล้ว มาปิดคลิป มา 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 มาปิดคลิป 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 มา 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 สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุกรู